กับว่าเนชั่นจะเล่นข่าวนี้ซะใหญ่โตนะครับ ที่บอกว่าด่วนทักษิณแห้วศาลไม่ไฟเขียวให้ไป อินโดให้บินไปอินโด ดูดูแล้วเหมือนกับว่าเนชั่นนี้เล่นข่าวนี้กับพือข่าวนี้ซะใหญ่โตครับ การที่ศาลไม่ให้ไปหรือว่าศาลให้ไปมันก็จะมีปัญหาอีกแหละครับ ถ้าศาลให้ไปก็อาจจะบอกว่าทักษิณครอบงำศาลแต่พอศาลไม่ให้ไปก็บอกว่าแห้วครับ พูดง่ายๆก็คือถ้าศาลไม่ให้ไปก็มีประเด็นให้ดราม่าอีก ถ้าศาลให้ไปก็มีประเด็นดราม่าอีก มันก็วนเวียนอยู่กับเรื่องอย่างนี้แหละครับ ไปก็ผิดไม่ให้ไปก็ผิด ถ้าจะมองในมุมหนึ่งการที่ศาลไม่ให้อดีตนายกทักษิณบินไปอินโด มันก็อาจจะเป็นผลดีก็ได้หนึ่งง่ายๆ ไม่ต้องเปลืองตังค่าเครื่องบินครับ ถามว่ายุคสมัยปัจจุบันนี้ประชุมสัมมนาหรือว่าพบปะอะไรกันพูดคุยกันสื่อสารกัน โดยที่ไม่ต้องไปเจอหน้ากันไม่นั่งในห้องประชุมเดียวกันได้ไหม ผมว่าหลังจากโควิดมามันมีเทคโนโลยีการสื่อสารการประชุมอะไรกันต่างๆง่ายขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชัน Teams หรือว่า Zoom สามารถที่จะประชุมกันใหญ่ๆก็ได้ สามร้อย สี่ร้อย คนหรือว่าเป็นพันคนก็ได้ครับ ผ่านแอปพลิเคชันหรือว่าโปรแกรม Zoom นั่นแหละครับ การที่ศาลไม่ให้ไปนี้ก็อาจจะทำให้ทักษิณประหยัดเงินไปได้เยอะแหละครับ